รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย สยามดนตรียามาฮ่าจำกัด บัตรดี บัตรแห่งสิทธิประโยชน์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Play Tonight ครับ รายการที่จะรวบรวมแนวคิดนะครับของคนดนตรี น้องๆครับ วันนี้นะครับ อีกหนึ่งวงดนตรีที่จะสามารถนำความคิดให้กับน้องๆได้นะครับ วันนี้ครับ คนที่มีความฝัน คนที่ปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จในด้านงานดนตรีนะครับอย่าเพิ่งหยุดฝัน ชมรายการของเรานะครับ แล้วก็เก็บเนื้อหาสาระที่พี่ๆโปรดิวเซอร์นะครับ แนะนำให้กับน้องๆของวงดนตรีในวันนี้ น้องครับ จุดยืนคือเรื่องสำคัญนะครับของชีวิต คนที่มีจุดยืนที่ยิ่งใหญ่นะครับ มองเห็นตัวเองภาพใหญ่ๆนะครับ คนคนนั้นก็จะประสบความสำเร็จได้ ไปพบกับไฮไลท์ของรายการเลยครับ
มีคนเคยบอกว่าฝันของเรา สูงเกินไป ไม่ว่ายังไงก็คงจะไป ไม่ถึง ไม่ทำอะไรแล้วใครจะมาให้พึ่ง ฝันที่มาถึงคือฝันที่เดินไปหามัน ในวันนี้มีฉันและเธอไปด้วยกัน มีฝันเดิมพันรออยู่ที่ตรง ข้างหน้า ไม่ว่ายังไงจะไปทางไขว่ และขวา ไม่ว่าใครมาเหยียดหยามและมองดูถูกเรา แต่ในวันนี้ฉันเดินมาไกลแค่ไหน ไม่ว่ามีใครมาขวาง ก็ไม่หวั่นเกรงทั้งนั้น ความฝันของเราที่ตรงจุดนั้นทำไมมีเธอเดินไปด้วยกันฉันคงไม่มีจุดที่ มุ่งหวัง ที่วันนั้นฝันกันไว้แต่ถ้ามีเธอเดินไปด้วยกันฉันแน่ใจว่าต้องมีสักวันที่วันนั้นที่ความฝัน ของเรา จะเป็นจริง ความฝันของเราที่ตรงจุดนั้นถ้าไม่มีเธอเดินไปด้วยกันฉันคงไม่มีจุดที่มุ่งหวัง ที่วันนั้นฝันกันไว้แต่ถ้ามีเธอเดินไปด้วยกันฉันแน่ใจว่าต้องมีสักวันที่วันนั้น ที่ความฝันของเรา ความฝันของเราที่ตรงจุดนั้นถ้าไม่มีเธอเดินไปด้วยกันฉันคงไม่มีจุดที่มุ่งหวัง ที่วันนั้นฝันกันไว้แต่ถ้ามีเธอเดินไปด้วยกันฉันแน่ใจว่าต้องมีสักวันที่วันนั้นที่ความฝันของเรา จะเป็นจริง
เป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับกับ MV ที่ผ่านมาครับ น้องครับน้องที่ได้รวบรวมวงดนตรีอยู่แล้วนะครับก็รีบส่งผลงานเข้ามาทางรายการของเรานะครับ สำหรับวิธีการส่งผลงานของน้องๆเข้ามาในรายการนะครับก็ง่ายๆครับเข้าไปที่เว็บไซต์ www.pay2ontv.com นะครับก็สามารถที่จะส่งผลงานเพลงของน้องเข้ามาร่วมกับรายการหรือส่งเข้ามาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ครับ น้องครับมีคำพูดอยู่คำพูดหนึ่งเขาบอกไว้ว่านะครับการที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับถ้าเราทำแค่ครึ่งๆกลางๆแล้วไม่ทำให้จบสิ้นได้นะครับน้องคนนั้นก็ไม่สามารถเป็นที่หนึ่งของชีวิตได้การค้นหาตัวเองเป็นเรื่องสำคัญนะครับการมองตัวเองคือเรื่องสำคัญน้องที่มีฝันอย่าหยุดฝันครับน้องที่ปรารถนาที่จะเป็นนักเขียนเพลงเป็นนักร้องรวมถึงได้มีผลงานออกอากาศกับเรานะครับก็รีบส่งผลงานนั้นเข้ามาได้เลยครับวันนี้ครับพี่เชื่อว่าวงดนตรีที่ผ่านมาในทุกๆสัปดาห์นะครับก็จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับวงดนตรีของน้องได้หลายคนครับ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับรับรองว่าความสนุกสนานยังมีแบบนี้ทุกค่ำคืนนะครับไม่ว่าจะเป็นวงดนตรีนะครับรวมถึงเนื้อหาสาระดีๆครับคืนนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ความฝันของเราที่ตรงจุดนั้นถ้าไม่มีเธอเดินไปด้วยกันฉันคงไม่มีจุดที่มุ่งหวัง ที่วันนั้นฝันกันไว้แต่ถ้ามีเธอเดินไปด้วยกันฉันแน่ใจว่าต้องมีสักวันที่วันนั้น ที่ความฝันของเรา